แล้ว
โอ้โห หลับครับหลับเลยหรือ
เอาหล่นเลยครับ
โอ้ยจังหวะบวก
เปล่าครับ โดนซ้ายเต็มๆครับ
โอ้ยจังหวะบวกครับ
โอ้โห
ชิงจังหวะมากขึ้นโอ้โห โอ้หนึ่งหนักจริงครับแม่
โอ้โห
นี่ครับ ดูลีลาครับ แล้วดู
แต่บอสอย่าเล็งนานครับอย่าเล็งนานครับผมเห็นจ้วงไปกินก่อนครับ
เอาละครับ แม่
เอ้ย
อย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งกลางมือแม่
โอ้เป็นมวยซ้ายโอ้โหจ้วงซ้ายครับโอ้โหลงไม่ลงครับจะร่วงไม่ร่วงครับ
ไปครับน้องดาวครับโอ้นี่ดูฮะโอ้
เอาละครับโอ้เอาละครับนี่ครับ
โหเป็นยังไงครับ โอ้
ต้องระวังศีรษะจะพุ่งนะครับ
เดือดครับ โอ้
ต้องระวังศีรษะพุ่งเข้าหาโอ้โหต้องระวังครับ
นี่ครับ โอ้โหเดือด โอ้
อยู่ที่ความแม่นนะครับอยู่ที่โอ้โห ไปครับต้องนับเลยนะครับ
แม่โอ
โอ้ย้เจอบัตรขวาครับแห่แจกของดีเลยครับ
ย เอาละครับ โอ้
ชนะหรือแพ้นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับวันนี้
ก็เป็นการ ให้โอกาสให้โอ้โหโด้นเรื่องของรุนแรงมากจนเกินไปครับ
โอ
ใช่ครับความปลอดภัย
ให้ได้แสดงออกเท่านั้นครับ
ครับ
เอาครับพยายามจะ ต่อสู้นะครับเอาได้ช่วงนะครับโชโกบุสุก็ได้ช่วงนะครับเอาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดอะเวลเล็กกว่าลุยเข้าในครับเบียดเลยครับ